สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมาแล้วมาแล้ว Savang Channel เฮามื้อนี้นะ มื้อนี้เฮาสิมารีวิวหน้าบ้านให้เบิ่งว่าตอนนี้มันสิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้ว เป็นฤดูใบไม้ป่งหรือว่า autumn นะเขาเอิ้นนะแล้วก็สิเข้าฤดู summer ฤดูร้อนเฮาสิรีวิวหน้าบ้านให้เบิ่งหน่อยหนึงเด้อเป็นจัง ตรงนี้เป็นหน้าบ้านเฮาเองเด้ หิมะ snow เขาเปื่อยแล้วมันก็จังได๋เฮาก็สิได้ปลูกผักแล้วบัดนี้แต่ว่าหน้าบ้าน snow ยังเต็มอัญญะอยู่พี่น้องไอ้พุ่น เต็มหมดเปื่อยแต่อยู่บนทางย่างอยู่หน้าบ้านนี่ นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็เริ่มสิออกดอกแล้วนี่จักหน่อยงามสิถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยนี่นะต้นไม้ต้นนี้นะ ดอกขาวดอกซากุระของญี่ปุ่น ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้าน สังเกตเบิ่งว่า snow เปื่อยเบิดเหลือจะอยู่หน้าบ้านข่อยนี่พุ่นน่ะหลายแท้หลายว่า ยังอาญะอยู่พุ่น นี่ เยอะแยะเลยมัน แต่ว่าอยู่ parking บนเฮาจอดรถมันก็เปื่อยเบิดแล้ว เปื่อยเบิดแล้วนี่บรรยากาศหน้าบ้านเฮา จักหน่อยสิไปถ่ายหลังบ้านให้เบิ่งว่าเป็นแนวใด เด้อยู่ parking เฮาก็เรียบร้อยเปื่อยเบิด เบิ่งบรรยากาศอยู่หน้าบ้านนี่หนทางหน้าบ้านสบายเลยบ่มีหิมะบ่มี snow แล้วบัดนี้นะ มีแต่เฮือนข่อยน่ะเต็มนี่ บรรยากาศ ให้เบิ่งทางนี้บัดนี้นี่พุ่นทาง สบายเฮาสบายเลยนี่นี่อันนี้มันไม้ เฮาจ้างเขามากวาดหิมะแต่ละปีแล้วเขาปักไว้มีไม้แล้วเขามากวาดอยู่ parking ให้เฮาจังซี้นะ เบิ่งไว้ เอฟ ซี ทางเมืองไทยเมืองลาวนี่ snow ยังอยู่ยังบ่ได้เปื่อยเบิดเทื่อนี่นะ หิมะยังบ่ได้เปื่อยเทื่อเด้อลูกหลานทางเมืองไทยเมืองลาวเบิ่งไว้นี่นะพุ่น นี่อันนี้หน้าบ้านเขาเปื่อยออกแล้วสิได้ปลูกผักแล้วนี่นะจังได๋ก็ ซื้อดอกไม้มาปลูกเต็มคือเก่าละสิรีวิวให้เบิ่งดอก ให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆนี่แหละ อันนี้มันเป็นเดือนเดือนสามเนาะนี่เนาะท้ายเดือนสามละ สิละบรรยากาศอยู่เมืองนอกเขานะ สิไปถ่ายหลังบ้านให้เบิ่งว่าเป็นจังไดบัดนี้เนาะเฮาสินี่หน้าเอาเบิ่งหน้าบ้านเฮาหน่อยหนึง บ่อนนี้น่ะบ่อนเฮาปลูกผักนะ สิไปถ่ายอันน่ะหลังบ้านให้เบิ่งว่า snow มันเปื่อยเลยจังไดพุ่นโอ้ยคันยามร้อนก็ร้อนไวมื้อนี้อากาศสมสิบแปดร้อนได้เรื่องนี่ว่ะนี่คุณเบิ่งหนทางก็สบายแล้วบัดนี้นะยังแต่หน้าบ้านข่อยนี่นะ snow เต็มอยู่บ่นี่หากก็เลิกเวียกมาพุ่นนะเหือยังเต็มอยู่ <laughs> หากก็เลิกการมาเอาสิไปถ่ายหลังบ้านให้เบิ่งหน่อยหนึงว่าอันหิมะมันเปื่อยบรรยากาศหลังบ้านเฮาเบิ่งเอาพี่น้องเด้ snow เปื่อยครึ่งหนึงครึ่งหนึงบ่ทันเปื่อยพูนเฮาสิเตรียมได้ผักเฮาก็สิเริ่มขึ้นแล้วนี่นี่นานผักเฮานี่ให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งว่าเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ snow เฮาเริ่มเปื่อยแล้วเฮาสิได้ปลูกผักอีกแล้วนี่ลูกหลานได้ถ้าเบิ่งเด้ข้างมักทั่วที่ปีกายนี่ก็ยังอยู่นี่นะเด้แต่ว่าไปใกล้บ่ได้เทื่อเพราะว่า snow ยังเต็มอยู่อีกคันมันร้อนจังซี่ สองสามมื้อก็เปื่อยแล้วนี่อันดอกปีกายนี่ดอกดาวเรืองบ่นี่ก็จะได้แนวเสยได้นี่นี่เบิ่งหลังบ้านยังเต็มอะหยะอยู่ปหกปห้าแสนหกเพราะว่าบัด snow เปื่อยแล้วเฮาจังค่อยมาเมียเป็นน้ำเต็มเลยนี่นะน้ำ snow มันเปื่อยออกมาเด้อันนี้ให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งเฮาสิย่างไปเบิ่งนี่นี่อันนี้เป็นโต๊ะบาร์บีคิวเฮาก็เลยเอามาตั้งพักตั้งซ้ำนี่ติดตามสภาพตอนนี้ยังบ่เป็นตาเบิ่งเทื่อบัดมันงามๆอีกเดือนสองเดือนละสิถ่ายให้เบิ่งคักๆอันนี้มารีวิวหลังบ้านตอน snow เปื่อยให้เบิ่งอันนี้กระปุกที่ว่าเฮาปลูกผักปลูกหญ้าต่างๆทั้งหลายอันนี้นะแม่นอันนี้นะนี่ให้เบิ่งบรรยากาศแต่ว่า snow ก็ยังอยู่ยังหลายเติบอยู่นี่นี่ผักเบบี้ของผักอันนี้เป็นผักแพรวที่เตรียมปลูกแล้วพี่น้องเตรียมก้าไว้ในเฮือนเต็มที่แล้วนี่นะเตรียมเสียวออกไปละของที่เขาเอาเข้ามาปีกายนี่กันนี่เด้เต็มอยู่นี่แหละนี่เต็มเฮือนอาญะพี่น้องปันส่วนผักนี่แหละเห็นบ่คุณต้นมะกีหูต้นนี้กับต้นมักยมนี่มัน original แล้วนี่นะเต็มตลอดนี่ละเตรียมพุ่นเพราะว่ามาดามเพิ่นอยู่บ้านเด้หูทางกาหูทางย่างคุณจักเมียงหูแล้วบ่ฮู้แล้วมันน้อยโพดให้มันใหญ่ขึ้นมาก่อนมันสิถามเราพุ่นนะก็เบิ่งเบี้ยมันเลยจักเบี้ยอีหยังตัวเบี้ยอีหยังนี่เด้บ่จักเบี้ยคันฮู้เบี้ยจังสิบอกอันนั้นบ่ฮู้เทื่อเจ้าของมันบ่อยู่มื้อนี้ลูกสาวพาไปช้อปปิ้งอยู่พุ่นนี่เอาบ่เมียนนี่เอาเอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายดอกถ่ายให้เบิ่งซื่อๆว่าตอน snow เปื่อยมันสิเริ่มเข้ายามร้อนแล้วเฮาก็เลยถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึงซื่อๆบ่มีหยังเอาคลิปหน้าจังพบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสบายดีโชคดีทุกๆท่านเนาะยามร้อนสิมาแล้วดีใจบ๊ายบาย